เกิดหยังขึ้นพี่น้องคะคนลาวแห่ขายคำกันสนั่นถีบนะคะบ่หวั่นบ่ไหวยาวปัญหางวาวค่ะ ล่าสุดนะคะพี่น้องคะก็มียูทูบเบอร์หรือว่าดาราท่านหนึ่งที่เป็นสาวลาวนะทุกคนบุกพิสูจน์นะคะพี่น้องคะเอาทองคำมาขายที่ไทยแต่คำตอบที่ใดนะคะพี่น้องคะถึงกับอึ้งเลยบ่คิดเลยว่าจะ ต่างกันขนาดนี้ทุกคนค่ะต่างกันหลายมากๆเลยนะคะเอาจริงๆนะทุกคนแทบแบบรับซื้อแต่ว่าในราคาที่แบบว่าบ่คาดคิดเลยว่าเรทมันจะ ลดลงเยอะขนาดนี้พี่น้องเอ้ยเรื่องเล่าจะเป็นแนวใดคะเดี๋ยวเฮามาชมมาฟังนำกันเลยจ้าก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอกล่าวเข้ามา สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ พี่ พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้าบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่า พี่ พี เอฟ ซี ทางต่างประเทศเด้อจ้าที่เขามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้าพี่น้องคะมื้อนี้ก็จะมาขอ reaction นะคะ คลิปนะคะสาวลาวท่านหนึ่งนะคะพี่น้องคะที่เพื่อนได้บุกพิสูจน์ค่ะเอาคำมาขายอยู่ในไทยนะคะทุกคนค่ะและกะ ร้านทองดังในไทยเนี่ยก็รับซื้อนะทุกคนแต่ว่าในเรทที่ต่ำขนาดนะคะและก็จะมีพี่ๆคนไทยนะคะเขามาแสดงความคิดเห็นมากมายเลยพี่น้องคะและก็บอกเกี่ยวกับการเอาทองหรือว่าเอาทองคำเนี่ยมาขายอยู่ในไทยนะคะเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้ก่อนนะคะพี่น้องคะและจังคอยมาบอกกันนะคะที่หลังและก็จะมาอ่า อ่านความรู้สึกหรือว่าคอมเมนต์ที่พี่ๆคนไทยได้คอมเมนต์บอกนะคะพี่น้องค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
มื้อนี้น้องมาที่ประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิลองถามเพิ่นเบิ่งเนาะว่าสามารถเอาคำลาวให้เฮานี่นะมาขายได้บ่เพิ่นรับซื้อบ่เนาะอ่าเดี๋ยวไปลองกันเบิ่งเนาะว่าจะได้บ่เนาะอันนี้ก็มาพิสูจน์นำกันเนาะแบบเออช้อปปิ้งหมดแล้ว บ่มีเงินซื้อตั๋วแล้วกลับบ้านนี่ขายขายคำนี่มันสิได้บ่เนาะลองเบิ่งเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะไป
รอดูค่ะ
เลือกเบิ่งเอาห้านได้ดีเอาห้านนี่บ่ คอสโมเยาวราช
รอดูค่ะ จะได้ไหม
ตอนมันขึ้นไปเก้าร้อยไม่มา
สวัสดีค่ะ
ถ้าขายวันนั้นก็เสียดายอยู่แหละเพราะมันดีดขึ้นไปถึงถึงเก้าร้อยอีกทีนึง
วันนี้ราคาทองคำเท่าไหร่คะ
อันนี้ราคาทอง
แต่อันนี้มันก็ลงมาก่อนแล้วนะวันที่คุณ
สี่หมื่น
ยังไม่ได้รวมค่ากำเหน็จนะ
วันเนี้ย
โอ้ยังไม่รวมค่าบำเหน็จค่าบำเหน็จนี่คืออะไรคะ
เมื่อวานก็แป้วแล้วนะ นึกว่าวันนี้มันจะไม่ขึ้นแล้ว
เออเป็นค่าชิ้นงานค่ะค่าแรง
อ๋อ
ค่าลวดค่าลวดลายอะไรประมาณนี้ใช่ไหม่อ่า
ใช
สี่หมื่นห้าร้อยห้าสิบบาท
แต่ว่าวันเนี้ยมันมีโปรลดค่ากำเนิดค่ากำเนิดเริ่มต้นหนูก็จะอยู่ที่หนึ่งพันบาท
สี่สาม ตอนนี้มันลงมาอีกห้าสิบ
ค่ะ
ปกติหนึ่งบาทอะค่ะจะอยู่ที่ประมาณพันแปด
ได้ไหม
โอ้ ก็จะเหลือพันห้า
ก็จะเป็นรวมแล้วก็จะ
หนึ่งพันหนึ่งพัน
ราคานี้ ใช่
สี่หมื่นหนึ่งพัน
หนึ่งพัน
เทเลย
ห้าร้อย แล้วขอถามได้ไหมคะถ้าหากแบบนำคำจากประเทศลาวมาอย่างเงี้ย
เออนิดเดียวเองขับรถมา
รับซื้อไหมคะ
รับซื้อค่ะแต่ว่าต้องดูเนื้อทองดูน้ำหนัก
นี่แหละ หมดเลย
อืมส่วนราคา
ไม่อยากลุ้นละ
อาจจะ
ราคา อาจจะมีแตกต่างกันนิดหน่อยค่ะพี่เพราะว่าเนื้อทองเขาจะไม่เหมือนกัน
ลดเยอะไหมคะ
อ๋อที่ลาวจะเป็นคำ
บางทีอาจจะเป็นร้อยตอกร้อย ตอกร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ของหนูจะรับเก้าหกห้า ราคามันไม่หนีกันมากค่ะพี่
อืม ได้อยู่ใช่ไหมคะ
ได้อยู่
วันหลังเดี๋ยวจะเอามาปล่อยนะคะ
ได้ค่ะ
ที่ผ่านมาเคยมีคนลาวหรือว่าคำลาวมาขายบ้างไหมครับ
มีค่ะ
อ๋อถ้าสมมติว่าหนึ่งบาทเนี่ยเราจะ ขายให้ได้เท่าไหร่ประมาณเนี้ยสมมติว่าที่ลาวสี่หมื่นบาทต่อหนึ่งหนึ่งบาททองอ่ะ
อ่ะอ่ะประมาณถ้าถ้าหากว่าคำราคาประมาณนี้ใช่ไหมคะวันนี้ถ้าหากรับซื้อหนึ่งบาทเนี่ยจะจะเหลือประมาณเท่าไหร่คะ
อืม
อยู่ได้สิบบาทกว่า
อันนี้ถ้าเป็นทองเก้าหกห้านะ
เพิ่มอีก
จะอยู่ราคานี้ แตกต่างจากราคาไทยนิดหน่อยประมาณห้าหกร้อย
อ๋อ
ถ้าน้ำหนักเต็มตอกเก้าหกห้านะแต่ถ้าเป็นอีกเนื้อหนึ่งเนี่ยหนูก็จะหักประมาณสองพันห้าสามพัน
ค่ะ
อ๋อ
อืมก็จะอยู่ที่ประมาณจากสี่หมื่นเอ็ดก็จะเหลือประมาณสามหมื่นแปดใช่ไหมคะต่อหนึ่งบาท
ใช่ประมาณนี้เอ่อประมาณนี้คือราคาเก้าหกห้านะคะ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าอันเนี้ยถ้าเป็นราคาของถ้าลูกค้าเป็นของของฝั่งเราเนาะ
ค่ะเก้าเก้าประมาณ
เป็นทอง อันนี้หนูหักพื้นๆก่อนนะ
ค่ะ
สองพันห้า
อื
ใช่
ม จากสี่หมื่นเอ็ดก็จะเหลือประมาณ
ประมาณนี้
สามหมื่นห้าห้าร้อย
ใช่ ใช่
อุ้ยแต่ว่าถ้าถ้าหากว่าแบบเนื้อมัน เก้าสิบเก้าทำไมได้น้อยจังคะ
เอออันนี้มัน เขาจะว่าเป็น หนูทองทองลาว
แต่ละประเทศทองเล่นไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อเออแต่ละประเทศกับ
พวกส่วนผสมพวกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าค่า ขายเวลาขายเวลาเขาขายออกของเขาอะบาทละสี่หมื่นกับของหนูก็ไม่เท่ากัน
ค่ะ อืมแต่ก็มาที่ร้าน Cosmo
ใช่
เยาวราชรับซื้อใช่ไหมคะ
ขอมีรับรับซื้อค่ะ
สรุปก็คือรับซื้อ
อืมรับซื้อใช่รับค่ะรับ
คำจากลาวเหมือนกัน
ค่ะ
ขายทุกวันไหมคะ
ทุกวันค่ะเปิดทุกวัน
ปิดเปิดปิดกี่โมงคะ
เปิดสิบโมงค่ะปิดทุ่มครึ่ง
โอเคค่ะ
ทองทองคำแท่งก็ขายไหมครับอยู่ที่นี่
ขายค่ะทองคำแท่ง
อืม
แต่ว่าจะเสียค่าบล็อกอยู่ที่สองร้อยห้าสิบจะถูกกว่างานรูปพรรณ
ร้อยร้อยอ่ะ
มีค่าบล็อกด้วย
ใช่ค่าบล็อก
อยู่ลาวมีบ่ค่าบล็อกค่าแบบหยังบ่
เพราะ
บ่ฮู้
ซื้อก็ซื้อเลยแม่นบ่
เขาบอกมีแนวโน้มว่าทอง
เขาอาจจะคิดแล้วแหละแต่ว่าอาจอาจจะบ่ได้บอกก็บ่ฮู้
เออเออ อ๋อ
เพราะว่าหนูก็ไม่ทราบว่าฝั่งนู้นเขาคิดยังไง
ฟังมาหลายวันแล้วฟังแบบ
อืม
มันน่าจะลงเลยนะ
อืม
เพราะว่าค่าเงินมันไม่เหมือนกันค่ะพี่
ใช่เพราะว่าพอเขาก็ไปดูกับโรงงานมาเขาบอกว่าเหมือนมันมี
อืม
แต่ถ้าเอามาขายกับหนูหนูก็รับก็ตีตามสภาพตีตามน้ำหนัก
แนวโน้มว่ามันจะลง เพราะว่าเหมือนซองเขาก็ให้หนูหัก
ไป
อืมโอเคขอบคุณมากนะคะ
ที่ ก็เหมือนที่หนูแจ้งไปโบว่ามันสามร้อย
นี่ ขนาดเอาคำลาวมาพร้อม
คูณยี่สิบ เขาบอกมันถูกแล้ว
คันเงินบ่พอก็ขายใช่เลย
เอา
ขอบัตรประชาชนหน่อย
<laughs> ก็
ขอบคุณมากค่ะ
สนใจมากตอนเก้าร้อย
โอ้ยทั้งงามทั้งใจดีเนาะเพิ่นก็ให้คำแนะนำเราได้เนาะคือแบบถ้าหากว่าแบบเออบ่ท่วงบ่ทันเนาะเอาคำเอาคำลาวมาปล่อยอยู่นี่ก็ได้ร้านเพิ่นก็รับเนาะแต่
รับเนาะ
รับเนาะแต่ว่าราคาก็ เพิ่นก็จะเบิ่งตามรูปพรรณน้ำหนักแล้วก็ ที่ถามมาหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะสมมุติมื้อนี้ราคา สี่หมื่นเอ็ด เนาะก็จะรับซื้อประมาณ สามหมื่นห้าพัน หา สามหมื่นแปดพัน เนาะอันนี้ก็ขึ้นกับคำของเรานั่นเอง
จะต้องได้ค่อนข้างแบบลดลงจากราคาบ้านเฮาอันนี้ก็ต้องยอมรับให้ได้เนาะเพราะว่า
แม่นแล้ว
แต่ละประเทศเพิ่นก็ใช้คำบ่คือกันเด้คือเมื่อกี้นี้
อ่า อ่า อันนี้เพื่อไผแบบเออกะทันหันอยากปล่อยก็สามารถปล่อยได้ แต่ว่า สะดวกปล่อยอยู่ซื้อบ่อนใดปล่อยบ่อนหั้นก็จะได้ราคาที่ดีกว่าเนาะ อันนี้ นะปะเดี๋ยวเราเลาะเบิ่งตื่มกันต่อพี่น้อง
เป็นจังไดนะคะ พี่น้องคะได้ชมได้ฟังนำกันแล้วนะคะกะซีเห็นนะคะว่าอ่ะถึงสาวลาวจะบุกพิสูจน์นะคะ เอาทองคำลาวมาขายที่ในไทยได้คำตอบแบบนี้แทบอึ้งเลย แต่ในความเป็นจริงนะทุกคนก็ถือว่าอ่าเพื่อนก็ได้อธิบายไปในคลิปแล้วเนาะนะคะน้องอ่า น้องๆนะคะ ก็ได้อธิบายไปในคลิปล่ะ แต่เฮามาฟังความคิดเห็นจากพี่ๆคนไทยนะคะเพิ่นบอกว่าอ่ะ ขอแนะนำนะคะ ทองคำแต่ละประเทศจะมีส่วนผสมที่ต่างกันนะคะ ขอย้ำเลยนะครับสำหรับทองรูปพรรณนะคะ พี่น้องคะอ่าถ้ายังขายถ้าบ่อยากขายขาดทุนนะคะ พี่น้องคะหนึ่งคือไปซื้อร้านใดเฮาก็ต้องไปขายอยู่ร้านนั้นนะคะสอง อ่าซื้อประเทศใดก็ควรจะขายอยู่ประเทศนั้นนะคะอ่า นี่แหละ เพราะว่าถ้าเป็นทองคำแท่งมันจะเป็นทองคำใน เก้าจุดจุดเก้า นะคะ พี่น้องแทบเหมือนกันทั้งหมดนะคะ ส่วนแต่ละประเทศจะรับซื้อทองคำแท่งไปอยู่ใน รูปของสินทรัพย์ ประกันค่าเงินตัวเองนะคะ พี่น้องก็คือแมนนะคะ ก็อย่างช่วงนี้เนาะคนลาวก็ตื่นตระหนกนะคะ พี่น้องเนื่องจากว่าเงินกีบอะแข็งขาขึ้นอย่างพรวดพรวดพรวดเพียดเลยพี่น้องค่ะ แถมทองนะคะจากที่สามสิบสองล้านกีบ ตกลงมาพี่น้องคะตกลงมาแบบบ่คาดคิดเลยเศร้ากว่าล้านกีบนะคะ หรือว่ายี่สิบ กว่าล้านกีบมันเป็นไปได้ยังไง โอ้โห พี่น้องคะนั่นละมันก็เป็นไปแล้วนะคะ เหตุการณ์นี้มันน่ากลัวนะทุกคน เออ บางคนก็อาจจะไปซื้อหรือเปล่า บางคนก็อาจจะไปขายหรือเปล่าอย่างมันตกลงไปมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าเพิ่นก็มีมาตรการมาตรการเคร่งครัดนะคะ โดยการจะอ่าเป็นบทที่ยิ่งใหญ่เลยก็ว่าได้นะทุกคนระงับเงินเฟ้อภายในหนึ่งเดือนนะคะพี่น้องล่ะก็เลยเฮ็ดให้ สิ่งของที่มันมีค่าเนี่ยนะคะ ตกลงมาแบบพุ่มภาพเลย แต่สิ่งของที่เฮาใส่ในชีวิตประจำวันเขาของเครื่องใส่กะยังแพงคือเก่านั่นก็เป็นเรื่องที่เฮาต้องคิดพิจารณากันอยู่นะคะ พี่น้องเนาะว่ามันเป็นแนวใดนะคะ อืม โอเคจ้า คลิปนี้พี่นี่ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้แล้วจ้ารับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นกันแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวานำเด้อจ้า ขอขอบคุณหลายๆค่ะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะ สวัสดีสบายดี